ซึ่งซึ่งมันปรากฏในสื่อที่พ่อแม่ไม่เห็นเนี่ย
ครับ
น้าไม่ได้หวังว่าพ่อแม่จะไปล้วงว่านี่เธอ แชทอะไรอยู่แต่ว่าแค่อ่านหนังสือเรียนเล่มเดียวกับลูก
โน อา
นะคะ หรืออ่านเออถ้าลูกเอาหนังสือเล่มไหนเข้าบ้านเอออ่านมั่งจี้มันก็ต้องมารยาบ้างนิดหน่อยนะคะเนี่ย
อาๆๆๆ คือ <laughs>
เออจะได้รู้ว่าลูกของเราอ่านอะไร
ครับ
ที่จริงมันต้องอย่างนี้ เด็กของเราเอ๊ะนะเคยอ่านสมัยสมัยเด็ก เอ่อเด็กของเราฟังดูอ่านอะไร
ครับ
นะคะอาจจะเคยเห็นถ้าเผื่อว่าทุกคนฟังดูอ่านเรื่องเดียวกัน
เดียวกันอา
จะพูดกันรู้เรื่องแล้วจะแนะนำได้ด้วยสติปัญญาของผู้ใหญ่เนี่ยจะแนะนำเด็กได้
อา
เพราะว่าเด็กเนี่ยอาจจะอ่านหนังสือเล่มเดียวกันแต่คิดไปไม่ถึงเรื่องเหล่านั้น
เราก็ต่อยอดได้
ใช่
เราก็ชี้นำได้บ้างแต่ว่าก็ต้องเคารพใน ระดับของสติปัญญาของเด็ก
ใช่เอายกตัวอย่างซึ่งใครๆก็ท่องได้แสนเสียดายนันทาที่น่ารักนะ
ๆครับ เออ
เราก็นึกถึงแต่ไอ้แม่ไก่
แต่พอร้องไห้เลยนะ
ใช่สิแล้วร้องไห้
แต่มันดื้ออะ
โอ้ใช่แต่แล้ว
เพราะว่าเพราะความดื้อของ
โอ้ ใช่
แม่ไก่ดื้อนี่แหละ
ตอนนั้นก็รู้แล้วใช่ไหม
รู้เราก็บอก พออ่านแล้วก็ร้องไห้นะ
อืม
จนสุดท้ายบอกเรามาทำมาทำเป็น Audio Book เป็นหนังสือเสียงที่ได้ท่านดรศิริกรมาอ่านเนี่ย ก็ยังแบบยังรู้สึกเศร้าใจอยู่เลยสมัยก่อนบองยังทัน
อืมแล้วรู้ไหมว่าเขาสอนอะไร
สอนอะไรเดี๋ยวบองพูดไปเดี๋ยวโง่เนี่ยเนาะ <laughs> ใช่นี่ไงบองก็บอกว่าเออเวลาเราดื้อกับพ่อกับแม่นี่เนาะบางครั้งเนี่ยประสบการณ์ของเราเนี่ยอ่อนด้อยกว่าพ่อแม่ที่เขาโตมาก่อนเราเห็นอะไรดีไม่ดีมาก่อนเราควรไม่ควรมาก่อนเรา
นอกจาก ถ้อยคำสวยๆเอาก็มันดื้อไง อืม อ่า อันตรายอยู่ตรงไหนคำว่าชะล่าชะล่านัก วิ่งออกนอกถนน
น้าหนอมท่องให้ฟังหน่อยปองว่าพ่อแม่บางคนถ้าเป็นยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยจะนึกไม่ออกแล้ว
เนาะ อ่ะแสนเสียดายนันทาที่น่ารักแม่ไก่นี่ชื่อนันทาชื่อเพราะด้วยนะ
จ้ะ
ชะล่านักวิ่งออกนอกถนนมัวแต่เพลินปลาบปลื้มจนลืมตน
นอกถนน
ถูกรถยนต์แล่นทับดับชีวา นิจาเอ๋ยเคยเห็นทุกเย็นเช้ามาเหลือแต่กรงเปล่าไม่เห็นหน้าเคยวิ่งเล่นด้วยกันทุกวันมา แล้วก็อะไรนะเปลี่ยวเปล่าเศร้าใจเอ่ย
ใช่อาๆๆ
ก็คือความอาลัยอาวรณ์ของเด็กคนหนึ่งซึ่งเลี้ยงไก่อะ
คนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงอา
แต่ว่าไก่นี่มันคงหลุดออกจากกรงไปแล้วมันดีใจอะคนคืออยู่ในกรงเหมือนเด็กที่อยู่ในกรอบอะ
อาๆๆๆ
ชะล่านักแล้วรถยนต์ก็คงจะหมายถึงภัยอันตรายทั้งหลาย
รอบตัว
ซึ่งเขาไม่ไม่เคยรู้ว่ามีอันตราย
ที่มา ครับ
ก็ถูกรถยนต์แล่นทับดับชีวา
เนาะจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับถ้ามาเทียบกับสมัยนี้นะน้าหนอมตอนนี้เราพูดกันถึงเรื่องของสมรรถนะเด็กสมัยใหม่ไม่รู้ถึงความสูญเสียและเสียเรารู้สึกอะไรกับการสูญเสียพอไปถามเด็กๆว่าถ้าเกิดว่าหมาที่เราเลี้ยงเนี่ยตายเนี่ยเด็กจะรู้สึกอะไรเขาก็บอกรู้สึกเสียใจมันเหมือนเป็นแพทเทิร์นแต่ถามว่าแล้วแม่ตายเด็กๆจะรู้สึกยังไงมันบอกดีใจ
อืม อืม อ้าว
เพราะมันบอกว่านี่เด็กปฐมวัยนะที่บอกไปทำที่สมรรถนะตกกันเยอะมากในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าหมาตายรู้สึกเสียใจแม่ตายเด็กปฐมวัยหลายคนบอกว่าดีใจเพราะว่าที่บ้านจะได้จัดงาน
อืม อ้าว
นี่ไงเพราะเราไม่เคยสอนใช่ไงนะหนอมเราไม่เคยสอนว่าการสูญเสียเสียใจเสียใจในระดับอย่างไรเพราะเราไม่เคยมีตัวอย่างแล้วก็นำไปสู่การสอนอะไรลูกอย่างเงี้ย
ชอบมีงาน อืม ต้อง ต้องสอนให้เด็กรู้ว่า สมมุติถ้าไม่มีแม่ เพราะน้า น้าเคยทดลองกับนักศึกษาปีหนึ่งธรรมศาสตร์นะ
ครับ
เอ่อ เดือนเนี้ย เดือนสิงหาคมเนี่ย ให้เขียนเรียงความแบบนั้นน่ะ ถ้าวันนี้กลับบ้าน แล้วไม่มีแม่ โอ๊ย
อ๋อไม่ปีแตกกันหรือ
แตกสิแตกคือ
<laughs>
โอ๊ย ตายหนูไม่เคยคิดเลยอาจารย์
อ่าอ่าอ่า
ทุกวันกลับไปก็มีแม่
ครับ
มีกินมีอยู่มีใช้มีเงินให้ อยากได้อะไรก็ขออะไรต่างๆนานา
ครับ
อ่ะ แล้ววันหนึ่งไม่มีแล้วอะ คือไม่ใช่ว่ามนุษย์คนหนึ่งหายไปจากโลกนี้นะ
ฮะ
สตังค์ละใครจะให้เธอ เสื้อผ้าล่ะใครจะซักให้เตรียมให้นะ
อาหารใครจะหุงหา
เอออาหารใครจะทำ คือไม่ใช่แต่เธอคนเดียวนะ นักศึกษาจ๋า เอ่อ พ่อเธอด้วยล่ะ แล้วพี่น้อง
เออเออ
แล้วตกลงใครจะดูแลใครกันล่ะ ถ้าเมื่อก่อนนี้แม่เป็นคนดูแลทั้งหมด
โอ้ยปองทิ้งโจทย์ดีกว่านะหนอมลองลองคิดเล่นๆลองถามลูกอะถ้าวันหนึ่งกลับมาบ้านแล้วไม่เจอแม่เนี่ย
อืม อืม
เขามีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเขา
อืม
นั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตของการเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับเราต้องคิดสองทางเนาะคิดแบบแบบวิถีพุทธถ้ามีเราก็จะได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งไม่มีเนี่ยเขาจะได้เตรียมตัวในการจัดการตัวเองได้เหมือนกันนะน้าหนอม
อืม อืม ใช่ แต่ แต่โจทย์ที่น้าให้เนี่ยเป็นโจทย์แบบตื้นนะ
ครับ
คือเขาจะเห็นแก่ตัว
ว่า
ความสูญเสียของเขานี่คือเขาเคยได้แล้วเขาไม่ได้
ครับ
แล้วถึงจะให้คิดชั้นต่อไปว่า
ครับ
แล้วแม่มีความหมายอะไรนอกเหนือไปจากคนจ่ายเงินคนซักผ้าคนถูบ้านคนทำกับข้าว คิดต่อไปสิ
ฮะ
คืออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะว่าใครๆก็มาถูบ้านทำกับข้าวจ่ายเงินให้เราได้ใช่ไหม เอ ที เอ็ม มันก็จ่ายได้ แต่ไม่ใช่แม่อะ
ฮะ ฮะ
อ๋อ คุณคิดต่อไปสิ นั่นแหละที่น้ำตาแตกอ่ะ
ครับโอ้เออจริงๆน่าคิดเนาะน้าหนอมเนาะ
อืม อืม
แต่ปองเนี่ยปองเองปองก็คิดแบบเห็นแก่ตัวนะคือถ้าถ้าใครอ่านหนังสือเรื่องสุดแรงเกิดของแม่เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น้าหนอมพูดเนี่ยมาหลายเรื่องอันที่หนึ่งก็คือน้าหนอมเป็นบรรณาธิการภาษาพอใช้ได้เนาะน้าหนอมเนาะแล้วเรื่องราวพอใช้ได้ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่พอใช้ได้ ใช้ได้ดี
เนี่ยถ้าใครอยากอ่าน
ใช้ใช้ในชีวิตได้ ไม่ใช่แค่ภาษาใช้ได้นะ
ครับถ้าใครอยากอ่าน
อืม
ศูนย์ สอง แป ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ที่มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะครับ ช่วงวันจันทร์ก็โทรหาน้องๆ แล้วก็จะส่งไปให้ ของน้าหนอมเนี่ยก็สุดแรงเกิดของแม่โดยแท้ และที่สำคัญที่สุดโจทย์ที่น้าหนอมให้เนี่ยลองถามตัวเราเอง ถามตัวเราเองนะครับว่า
อืม
ขณะนี้ที่เรายังมีแม่อยู่เนี่ย ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่มีแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง ในระนาบเราเองก่อนนะ เราจะเสียโอกาสในการที่ทำดีต่อแม่ เราจะเสียเสียร่มโพร่มไทรเสียพระในบ้านไป ขวัญของเราก็หายเลยนะ ในช่วงจุดจุดหนึ่ง
อืม
แล้วลองถามลูกเล่นๆ ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยแม่ก็ก้มหน้าก้มตาทำให้ลูกเนี่ยนะ แล้ววันหนึ่งถ้าไม่มีแม่เนี่ยลูกจะทำยังไง อย่างเงี้ยเป็นคำถามที่เราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับ ที่จะต่อยอดให้เด็กๆเนี่ยคิดเพื่อเตรียมตัวในบางเรื่องที่มันเป็นธรรมชาติที่บางครั้งเนี่ยการคืนชีวิตเราให้กับธรรมชาติเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ในในสิ่งที่เราแพลนเอาไว้
อืม
ปองสรุปอย่างเงี้ยนะครับน้าหนอม ในสุดแรงเกิดของแม่เนี่ยเราตรงกันเนาะน้าหนอมเนาะคือแม่คือผู้ให้ให้ทุกอย่างในชีวิต
ค่ะ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข
เออรักแบบไม่ประมาณการแม่ลูกลูกเป็นอย่างไรแม่ก็รักอ่ะลูกจะบ้าๆบอๆอย่างเราแม่ก็รักอ่ะ
อืม ใช่ ลูกเข้าคุกแม่ก็ยังรักอยู่
ใช่ที่สำคัญก็คือลูกถ้าเกิดพิกลพิการเนี่ยนะแม่ก็รัก
ก็รัก โอ้ มีตัวอย่างเยอะแยะมาก
ใช่ครับ
คือถ้าไม่ ไม่มีแม่เนี่ยตายไปแล้วนะ
ใช่ใครจะรักเราเท่าแม่เนี่ยก็ทั้งยากก็ไม่มีอ่ะอันที่สองคือแม่คือครู
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้การอบรมบ่มสอนของแม่ก่อนที่จะส่งผ่านไปให้ครูคนที่สองที่โรงเรียนเนี่ยนะก็ไม่มีทางอ่ะ
ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม
ใช่เพราะเราเนี่ยนะเรียนรู้ครั้งแรกของชีวิตก็จากแม่แม่คือหมอสมัยก่อนเนาะเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ต้องวิ่งหาพยาบาลไม่ต้องวิ่งหาหมอแต่แม่สามารถบริบาลเราเบื้องต้นเนี่ยได้ง่าย
เออ แม่นะเป็นหมอด้วยนะ
ๆหมอ
หมอกวาดยา
อ๋อเหรอ
อ้อ หายทุกราย เพราะแรงเยอะ
หายหมายถึงว่าไอ้เม็ดที่อยู่ในคอนี่หายใช่ไหมเพราะแรงเม็ดใช่ไหม
ใช่ๆแตก เม็ดแตกเด็กนี่ร้องไห้จ้าเลยแต่ทีเดียวหาย
<laughs> อ๋อ เออเออเออ ครับ
อา
แม่เป็นเพื่อนเราได้ในยามที่เราสุขเนี่ยแม่อาจจะไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นักในตามวิถีของคนไทยเนาะกลัวลูกจะเหลิงแต่จริงๆแล้วสมัยนี้ต้องบอกเนาะเวลาลูกทำอะไรดีๆต้องชมแต่ทุกครั้งที่เรามีทุกข์เนี่ยแม่ไม่เคยอ้อยอิงเลยแม่จะมาอยู่ข้างๆเราแล้วก็เป็นเพื่อนทุกข์ของเราได้ในยามที่เราไม่มีใครแต่เรามีแม่แม่เป็นแม่ครัวทำอาหารอร่อยอร่อยที่สุดในโลกให้เรากินที่สำคัญคือแม่คือแม่ยก
อืม อืม อืม
<laughs> น้องหนอมเป็นไหมเวลาที่เราออกไปแสดงอะไรก็ตามแม่จะต้องไปกรีดวิดวายให้กำลังใจลูกติดขอบเวที
<chuckles> เป็น อ้อ ปลาบปลื้ม
แม่เป็นแม่บ้านแม่เรือนเพราะรุ่นเราๆเนี่ยนะครับคำว่าเรือนสามน้ำสี่เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ผู้หญิงไทยสมัยก่อนครองตนให้ได้ครบ
อืม อืม
แม่เป็นนักร้องเสียงทองคนแรก ยิ่งกว่านักร้องแผ่นเสียงทองคำ เพราะว่าเสียงของแม่ที่ร้องให้เราฟังตั้งแต่เล็กเนี่ยนะครับทำให้เราเบาลงเย็นลง และเป็นเสียงที่เราจะฟังเมื่อตอนที่เราดื้อๆ
ก็ทำทำให้หลับก่อน
ที่สำคัญก็คือ ใช่ครับ
แล้วทำให้หลับ แล้วก็ทำให้ตื่นด้วยที่บอกตีสี่ก็เปิดสถานี
<laughs> ครับสุดท้ายแล้วก็คือแม่เนี่ยแหละเป็นต้นแบบที่ดีของเรา
อ่า
วันนี้นะครับเสียดายเวลาเนาะน้าหนอมเนาะ สุดแรงเกิดของแม่ปองเชื่อว่าแม่ทุกๆคนก็ทำเพื่อลูกอย่างสุดแรงเกิด ทุกๆคนนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าบางคนอาจแสดงออก บางคนอาจจะไม่แสดงออกปองอยากจะบอกว่าถ้าไม่แสดงออกลูกๆอาจจะไม่รู้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้าหนอม
อืม
ดรถนอมวงศ์ล้ำยอดมรรคผล ขอขอบคุณคุณประชัยเรียวไพรัตน์ขอบคุณน้องๆทีมงาน และท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน พบกันสัปดาห์หน้า พูดคุยกับปองได้ในรายการสัปดาห์หน้า เพราะเป็นรายการสดเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ